สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุรายศรีวรา วันนี้เวลา 13:51 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุรายศรีวราณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส คุณหญิงสุรายศรีวราเกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2461 เป็นธิดาของนายหัวเจกและนางนวลลิ้มเจริญจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีจังหวัดลำปางด้านครอบครัวสมรสกับพลเอกกฤษศรีวรามีบุตรธิดา 6 คน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณหญิงสุรายปฏิบัติหน้าที่ภรรยาที่ดีต่อสามีและอบรมสั่งสอนบุตรธิดาให้เป็นคนดีรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ตลอดจนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นเสมอรวมทั้งปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและงานสาธารณกุศลต่างๆอาทิผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นกรรมการเหรัญญิกมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในปี 2523 ถึง 2554 รวมทั้งยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดชั้นทุติยจุลจอมเกล้าอีกด้วย คุณหญิงสุรายศรีวราถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2556 สิริอายุได้ 94 ปี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทคประจำปีการศึกษา 2556 วันนี้เวลา 18:57 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังห้องบัวหลวงแกรนด์บอลลูมอาคารดร.สุภุคยาภรณ์มหาวิทยาลัยศรีปทุมในการพระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทคประจำปีการศึกษา 2556 ประกอบด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจกรุงเทพมหานคร วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอโยธยาบริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนวิทย์บริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเบญจมบริหารธุรกิจชลบุรีวิทยาลัยเทคโนโลยีวัฒนาบริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจพิจิตรวิทยาลัยเทคโนโลยีเชียงรายและวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นรวมทั้งสิ้น 1,059 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญว่าการสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้เป็นเพียงหลักประกันความรู้ตามเกณฑ์มาตรฐานทางการศึกษาระดับหนึ่งเท่านั้นนักศึกษาทุกคนเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของประเทศจึงควรใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่บ้านเมืองเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินและต้องมีความมานะอดทนเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ให้สูงขึ้นตามความถนัดและความสามารถของตนเองจะหยุดนิ่งไม่ได้ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นขวนขวายในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องเพิ่มพูนจากที่เรียนมาแล้วให้กว้างขวางยิ่งขึ้นควบคู่กับการสร้างสรรค์คุณธรรมไปพร้อมๆกันและต้องมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคที่สำคัญคือทุกคนต้องมีความแน่วแน่ที่จะเป็นคนดีของสังคมสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัวถ้าปฏิบัติเช่นนี้แล้วความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าจะบังเกิดในที่สุด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงฟังบรรยายเกี่ยวกับการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในระดับปฐมภูมิที่ศูนย์การแพทย์มาจูราปาร์คกรุงแคนเบราเครือรัฐออสเตรเลีย
วันที่ 27 มีนาคม 2557 เวลา 9:38 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงแคนเบรา เครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีลัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปทอดพระเนตรภายในศูนย์การแพทย์มาจูราพาร์ค ซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์แบบบูรณาการแห่งใหม่ล่าสุดของกรุงแคนเบรา โดยเป็นศูนย์รวมการให้บริการทางการแพทย์หลายด้าน ในระดับปฐมภูมิไว้ในพื้นที่เดียวกัน เพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาในเบื้องต้น อาทิ การตรวจรักษาโรคทั่วไป สุขภาพปากและฟัน ทั้งยังให้คำปรึกษาและส่งต่อไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นอกจากนี้ยังมีศูนย์ฝึกอบรมทางการแพทย์เพื่อผลิตและพัฒนาแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในงานเวชปฏิบัติทั่วไป และงานด้านสาธารณสุขในระดับปฐมภูมิ ทั้งการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาโรค และการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่องแบบองค์รวม ซึ่งออสเตรเลียเริ่มให้ความสำคัญกับการให้บริการในระดับปฐมภูมิ เนื่องจากการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโรคเรื้อรัง จึงได้ดำเนินงานในด้านนี้อย่างจริงจังเรื่อยมา โดยเน้นด้านการป้องกันและด้านต่างๆ นอกจากการรักษาอันจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วย และเป็นการประหยัดงบประมาณด้านการแพทย์และสาธารณสุข พร้อมกันนี้ทรงฟังการบรรยายณห้องประชุมศูนย์ฝึกอบรมทางการแพทย์โคสซิตี้คันทรีในหัวข้อต่างๆ ประกอบด้วย แนวคิดและแนวทางการดำเนินงานบูรณาการทางการแพทย์ในระดับปฐมภูมิ บทบาทขององค์กร NGO ในการจัดบริการให้แก่ผู้สูงอายุ การสร้างแพทย์สร้างทีม เพื่อแก้ปัญหาการจัดบริการสุขภาพในชนบทของออสเตรเลีย และการบริการทางการแพทย์สำหรับแม่และเด็ก โดยมีวิทยากรประกอบด้วยนายแพทย์ทักเมงซู หัวหน้าศูนย์การแพทย์มาจูล่าและอาจารย์ฝึกอบรมแพทย์ นางสาวเวนดี้มอเร่ ผู้บริหารจาก NGO ของออสเตรเลีย Resthaven Incorporated Uniting Care ศาสตราจารย์สกอตต์คิชเนอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาทางการแพทย์ในชุมชนชนบทจากรัฐควีนสแลนด์ และนางสาวเอมมาบาดอก ประธานคณะกรรมการด้านการพยาบาลและผดุงครรภ์ของกรุงแคนเบรา โดยออสเตรเลียมีจุดเด่นในการดำเนินงานจัดบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิ โดยการกระจายหน่วยบริการสุขภาพไปตามชนบท แต่เนื่องจากพื้นที่ยังห่างไกล และขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในชนบท ทำให้ปัญหาการเข้าถึงการบริการสุขภาพยังคงเป็นปัญหาสำคัญ แต่ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนในการเชื่อมโยงงานด้านสุขภาพ เพื่อไปให้ถึงมือผู้รับบริการ จึงได้นำเครื่องมือต่างๆมาใช้ และจัดเก็บข้อมูลเพื่อติดตามและประเมินผล ด้วยการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานทั้งของรัฐ เอกชน ผ่านองค์กรไม่หวังผลกำไรในกำกับของรัฐ เพื่อให้สามารถส่งต่อการรักษา ตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการได้อย่างตรงจุด
องคมนตรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ วันนี้นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจประจำปีการศึกษา 2556 จำนวน 2,454 คน วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจเป็นสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษา เปิดสอนทั้งหลักสูตรภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การบริหารงานมุ่งเน้นให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการวิชาชีพ มีคุณสมบัติสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการทั้งในประเทศและกลุ่มอาเซียน อีกทั้งยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันในระดับประเทศ และเป็นตัวแทนในระดับอาเซียนทุกปี นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ